สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับยายหรั่ง งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ ลาวบอกว่าลาวถูกเลข 04 งวดนี้เพิ่นพูดออกจากปากเลยว่า ว่าสิเซาซื้อ มาบังคับให้กูซื้อ อันนี้คือเป็นคำพูดของยายหรั่ง ที่ว่าลาวฝันว่ามีคนเฒ่าคนหนึ่งน่ะ มาหาลาวครับอยู่บ้าน ผมเลยถามว่าบ้านนี่บ้านไผ ลาวบอกว่ามันเป็นบ้านเก่า ที่ว่าบ่แม่นบ้านของลาวดอก มันเป็นบ้านเก่าประมาณสัก 60 ปีที่แล้วล่ะ แต่ว่าบ่ฮู้ดอกซุมื้อเนี่ย จักมันอยู่ไสล่ะ จำบ่ได้ แต่ว่าเหมือนคลับคล้ายคลับคลาว่าเหมือนสมัยแต่ก่อนเนี่ย เราเคยไปขายของ แล้วก็เคยไปอาศัยบ้านหลังนั้นอยู่ ช่วงที่ว่าไปขายหอมกระเทียมแล้วว่า เดินไปขายนะ อันนี้คือผมย้อนนิดเดียวครับ คือยายหรั่งครับ สมัยแต่ก่อนสัก 60 ปีที่แล้ว ลาวเป็นเด็กน้อยเนาะ ลาวบอกว่าลาวเป็นเด็กน้อย ลาวบอกว่าลาวไปขายของกับพ่อกับแม่ แล้วก็ได้ไปขอนอนอยู่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านไม้ เหมือนกับบ้านไม้เรือนไทยแหละ สมัยแต่ก่อนน่ะ เป็นบ้านสองชั้น ลาวก็ไปนอน แล้วเพิ่นก็นอนกับพ่อกับแม่นี่แหละ แล้วก็จู่ๆ แล้วก็มาฝัน มาฝันนี่แหละ เพิ่นมาฝันว่าเพิ่นเนี่ย ได้ไปนอนบ้านหลังนั้น ไม่ใช่ว่าเป็นเด็กนะ คือตอนเฒ่าอยู่แหละ ตอนเฒ่า จำได้เลยว่าเป็นบ้านหลังที่ว่าตัวเองเคยไปนอนขาย ไปขายหอมกระเทียมกับพ่อกับแม่ ประมาณ 60 ปีที่แล้ว อันนี้คือลาวบอกออกจากปากเลย แล้วคนแก่คนหนึ่งน่ะ ไม่เคยรู้จัก ย่างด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 งมา ตัวใหญ่ๆ น่ากลัวมาก มีหนวด มีหนวดแบบ คือบางระจันน่ะ ย่างมา หน้าตาผิวเข้ม ใส่โจงกระเบน ใส่เสื้อหมากฮ่อม สีก้มแล้ววะ แล้วก็หนวดเพิ่นเนี่ย ย่างมา ผมนี่แสกกลาง เหมือนกับเจ้าขุนเจ้าหยังซี้นะ เหมือนกับสมัยก่อนน่ะ ย่างมาหาไอ้ยายหรั่งในความฝัน ยายหรั่งก็นั่งอยู่เนาะ นั่งเคี้ยวหมากอยู่ แล้วก็มาเห็น แล้วก็มายื่นกระดาษให้ยายหรั่ง ไม่พูดไม่จานะ ไม่พูดไม่จาเลย มายื่นให้แล้วก็ย่าง ย่างหายแวบไปข้างห้องเลย ยายหรั่งก็บ่ย่างตามเลย ยายหรั่งนั่งเคี้ยวหมากอยู่ซั่น ยายหรั่งก็เห็นเลข มันเป็นตัวเลขครับ แต่ว่ามันเขียนอยู่ในกระดาษ มันเขียนแบบเป็นภาษาไทยแหละ แต่ว่ามันเป็นภาษาแบบลายมือแบบงามมากนะ ลายมือแบบงามมาก เหมือนกับคนขัดไทยนี่แหละ เขียนว่า ว่าสิเซาซื้อ มาบังคับให้กูซื้อ เขียนอย่างนี้ครับ ในกระดาษ ยายหรั่งก็เห็น แล้วก็ข้างล่างมันเขียนว่า 261-061 นี่คือตัวเลขที่ยายหรั่งเห็นในกระดาษ สองหาง 261-061 เวลาซื้อเลข ยายหรั่งเลยก็บอกว่า กลับแหน่เด้อ กลับแหน่เด้อ อาจจะเป็น 291 หรือ 091 เพิ่นว่า แล้วแต่ครับ แล้วแต่จะกลับนะ ผมกลับให้ไหม ผมกลับให้นะครับ เพราะว่ายายหรั่งลาวบอกว่ากลับนำ คือบางคนอาจจะไม่เข้าใจเนาะ คือสมัยก่อน 60 ปีที่แล้ว ยายหรั่งบอกว่ายายหรั่งเคยไปขายของ ขายหอมกระเทียม เพื่อแลกข้าวสาร สมัยแต่ก่อน ข้ามอำเภอ เดินไปนะ เดินหาบไปกับพ่อนี่ล่ะ สมัยก่อน เดินหาบหาบหาบไป แล้วก็บัดพอขายแล้ว มันก็จะเผื่อมี มันค่ำ แล้วก็เผื่อเขาแบบเว้าดีเว้าหยังก็คือขอพักนอนซี้นะ เพราะว่าเราไม่สามารถเดินกลับได้ เพราะว่ามันไกล ถ้าเดินไกลเนี่ย ไปนอนอยู่กลางทุ่งกลางป่าก็มันบ่ดี ก็เลยขอนอนอยู่บ้านเขา บ้านหลังนั้นที่ว่ายายหรั่งเคยไปนอนกับพ่อกับแม่สมัย 60 ปีที่แล้ว ก็คือมันจะเป็นบ้านไม้ เป็นบ้านไม้เหมือนกับบ้านไม้ บ่ช่วงว่าเรื่องไทยดอก บ้านเก่าๆ อ่ะ 60 ปีที่แล้ว ไม่ใช่ต่ำๆ นะ 60 ปีที่แล้ว แล้วก็นอนครับ แล้วก็กินข้าว แล้วพากันอาบน้ำนอน ซึ่งยายหรั่งสมัยเด็กๆ แกจำนู่นจำนี่ไม่ได้หรอก แต่แกก็พอจำได้เนาะ เพราะว่าแกก็ไม่ใช่เด็กเท่าไหร่ ยายหรั่งก็บอกว่าถ้าช่วง 60 ปีที่แล้ว ยายน่าอยู่ประมาณสัก 10 กว่าขวบเลยล่ะ ยายจำได้ว่ายายอยู่ ป.6 หรือหยังสักอย่างนี่ล่ะเพิ่นว่า ใส่กางเกงขาสั้น รองเท้าก็บ่ใส่ ผมกะจั่งซี้แล้ววะ ผมกะจั่งซี้เลย ผมจั่งซี้ แล้วกะหน้าแบบบ้านๆ ดำๆ จ่อยๆ น่าจะอยู่ ป.6 ถ้าหากว่ายายจำบ่ผิดน่ะ ยายน่าจะอยู่ ป.6 เลย แต่ก็จำพอจำได้อยู่ แต่จำได้แม่นเลยแหละว่าบ้านหลังนั้นคือพ่อกับแม่พาไปนอน แต่มันปัญหาของบ่จั่งใด ทุกคนคิดว่าต้องถามว่าบ้านเลขที่หลังนั้นเลขที่อะไร ต้องเข้าใจครับว่า 60 ปีที่แล้ว คือเราไปขออาศัยเขานอนซื่อๆ ซึ่งซุมื้อนี่ผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนไอ้เจเนอเรชันบ้านใหม่แบบหลายยุคแล้วมั้ง แม่นบ่ครับ บ้านคนหนึ่งน่ะ เปลี่ยนบ้านใหม่น่ะ ทุก 15 ปีด้วยซ้ำ 10 ปีด้วยซ้ำซี้นะ แม่นบ่ แต่ซุมื้อนี่บ่ฮู้ว่าบ้านหลังนั้นจะเป็นรูปร่างจั่งใดล่ะ บ่ฮู้กัน แต่จู่ๆ ฝันเห็นบ้านหลังนั้นเฉยเลย แล้วก็พ่อแม่พาไปนอน แต่ในความฝันนี่คือยายหรั่งไม่เห็นพ่อแม่นะ บ่เห็นพ่อแม่ บ่เห็นพ่อแม่เลย แล้วตัวเองตอนนั้นไปตอนเป็นเด็ก แล้วในความฝันคือตอนตัวเองนี้คือตอนแก่แหละ ยายหรั่งลาวก็ตอนนี้ประมาณ 70 กว่าแล้วครับ เพิ่นว่า 70 กว่าๆ แล้ว พอตอนนั้น 60 ปี 60 ปีแล้ว ตอนนั้นแกบอกว่า 60 ปี กะเนาะ 60 ปี แล้วแกอยู่ ป.6 ครับ ป.6 ก็ประมาณ 10 กว่าเนาะ 60 70 70 กว่าครับ ลาวบอก ประมาณนั้นครับ ลาวบอก แล้วลาวก็บอกว่า อู้ ฝันว่าซั่น ฝันย้อนยุคแฮงว่าซั่น ฝันว่าเจ้าของได้ไปนอนอยู่หลังนั้น แล้วก็เห็นผู้ชายเฒ่าๆ แต่ว่าแต่งตัวเนี่ยดูดีเข้มมาก หน้าเป็นตาย้านแฮง เพิ่นว่า มายื่นให้ ว่าสิเซาซื้อ มาบังคับให้กูซื้อว่าซั่น ในเขียนนะเขียนให้เบิ่งก็261 061 291 091ครับกลับไว้ด้วย บางเทื่อครับความฝันลักษณะนี้อาจจะมีอะไรสักอย่างที่ว่าทำให้เราคิดถึงผมเลยถามว่ายายครับ ตา เฉพาะแค่ยายหรั่งเราเกือบ80แล้วเนาะพ่อกับแม่แล้วคือสิบ่เหลือล่ะผมก็ถามเลย ยายครับพ่อกับแม่ยังอยู่บ่ครับยายโอ้ยายก็เกือบ80แล้วพ่อกับแม่พูดละคือเป็นขี้เถ้าแล้ววะ <laughs> ผมก็ถามแล้วเนาะผมก็แม่นนะครับ บางเทื่อเราอาจจะคิดถึงพ่อกับแม่เราก็ได้สมัยตะกี้เราก็เลยเก็บมาฝันแต่มันไม่น่ามาฝันแบบไกลมากเลยนะคนว่าเอ้ยว่าซั่น ก็ลองเบิ่งครับ ผมก็เว้าความฝันตามเราเราก็เว้าความฝันประมาณนี้แหละแล้วเหตุผลที่ว่าผมสามารถเว้ายาวได้ก็คือเพราะว่า ยายหรั่งเราบอกให้ฟัง ย้อนหลังนะว่าเราเคยไปขายของเป็นสาวเป็นหนุ่มเป็นหนี่ใช่ไหมแล้วก็บอก แต่ก่อนนะ ไม่ใช่แค่ยายหรั่งครับเคยไปขาย ผมเนี่ย เคยไปขายกับพ่อกับแม่เหมือนกันครับเดินเหมือนกันผมเคยเดินเหมือนกันครับ ผมไปขายหอมกระเทียม เหมือนกันครับผมขายปลาแดก แต่ส่วนใหญ่จะเป็นปลาแดก พ่อกับแม่เฮ็ดปลาแดกแล้วก็มีหอมกระเทียมบ้างเล็กน้อยเพื่อเอาปลาแดกไปแลกข้าว ผมอยู่คูขันเนาะ แล้วก็เอาข้าวสารโอ้ไม่ใช่เอาปลาแดกเนี่ย ไปแลกข้าวอยู่ที่อำเภออุทุมพร ย่างไปเด้ย่างไปครับย่างไปกับพ่อกับแม่ละโอ้ตั้งแต่น้อย ชีวิตมันก็ช่างลำบากนะครับจริงๆครับ บางคนอาจจะคิดว่าผมเหมือนลูกคุณหนูไม่ใช่นะตะกี้ผมเนี่ยยิ่ง คือจนสลัด เนี่ยจังซี่ว่าถ้าเว้าเรื่องพื้นหลังครับแต่ละคนเว้าบ่จบนะครับโดยเฉพาะแบบพี่น้องครับพี่น้องผมใหญ่พี่น้องครับถึงจะฮู้แม้กระทั่งว่าญาติพี่น้องคนรอบข้างคนรอบบ้านจะฮู้ไอ้ธาตุกำเนิดเฮาว่าเฮาเป็นจังไดนะครับนะ ลำบากลำบากจริงครับลำบากจริงแต่ว่าบอกไปมากอะยายหรั่งเราฝันจังซี่โอ้ เหมือนกับผมเป๊ะเลย ผมก็บอกกับยายหรั่งนะพ่อแม่ของยายหรั่งบ่อยู่ยายหรั่งเรา70 80นะพ่อแม่เราบ่อยู่ ผมติ อายุยังน้อยๆอยู่ แต่ว่าพ่อแม่ก็บ่อยู่คือกันครับผมก็บอกจังซี่ ยายหรั่งแล้วก็บอกว่าโอ้สร้างแล้วเถาะเราไปสบายแล้ว เราลำบากมาหลายก็ให้เราไปสบายแล้วอันนี้คือคำพูดของยายหรั่งผมก็เลยมาย้อนถึงพ่อถึงแม่ผมเนาะ ผมเนี่ยยังบ่ฮอดบ่50ซ้ำแต่ว่าพ่อแม่ก็ไปแล้ว ยายหรั่งเราบอกว่าโว้ย ของยายพุ่นพ่อกับแม่กลับไปตอนที่ว่ายายหรั่งแค่40กว่าเหมือนกันนะว่า โอ้มันนะครับประมาณนั้นก็ทุกสิ่งทุกอย่างไม่แน่นอนนะครับเนาะเอาแค่ตัวเลขเนี่ยเอาตัวเลขให้มันแน่นอนดีกว่า ขอบคุณยายหรั่งหลายๆครับที่ว่าเล่าความฝันให้ฟังแล้วก็บอกแนวทางหลายๆอย่างให้ฟัง ทุกคนครับบางเทื่อก็อยากเล่าแบบ ไม่ใช่แค่ตัวเลขเนาะอยากเล่าที่ไปที่มาให้ทุกคนเนี่ย ฟังแบบเพลิดเพลินไปบ้าง ผมว่าทุกคนน่ะย่อมมีอดีต ยิ่งคิดถึงอดีตครับยิ่ง คิดฮอด นะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับยายหรั่งและก็ขอบคุณทุกคนครับที่นั่งรับชมรับฟังและก็ให้ทุกคนครับถูกลอตเตอรี่ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ไว้ครับซื้อลอตเตอรี่ไว้อาจจะได้รางวัลใหญ่ๆก็ได้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ